ถ้าใครทำได้ดี ก็นับว่ามีประโยชน์มาก เวลาธรรมดาอย่าเอาไปใช้เล่นหัวกันเสีย เอาบททำวัดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยมาพิจารณาดูอย่างยิ่ง อย่างละเอียดทำความเข้าใจกันอย่างยิ่งและสรุป ลงไปได้ที่คำนั้นๆ ที่เป็นบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณโดยตรงก็สรุปลงไปตามคำที่มีอยู่ เช่นภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจนะสัมปันโนเป็นต้น และที่ ขยายความกว้างไปกว่านั้น พุทธวารหันตวรตาธิคุณาทิยุตโต มันก็เหมือนกัน มันเป็นการขยายความที่ไพเราะยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราไม่ศึกษาความหมายให้เข้าใจไว้ก่อนก็ ไม่อาจจะรู้สึกความรู้สึกนั้นได้ในขณะที่ปากว่าหรือทำวัด นั่นพระเณรที่เอาจริง ก็จะศึกษาถ้อยคำเหล่านี้ในเวลาอื่น ให้แตกฉานช่ำชอง ไม่ใช่เวลาให้เสียเปล่าในทางโลเลหลอดแหละ ก็ได้ความเข้าใจเอามา ทำความรู้สึกในเวลาทำวัดเช้าทำวัดเย็น จริงๆนั่นก็เหมือนกับที่ผมเคยบอกว่าถ้าทำถูกต้องจริงก็เหมือนกับว่าไปนั่งเฝ้าพระพุทธเจ้าเช้าเย็น ก็ได้อย่างนี้ก็ดีเป็นการเกี่ยวข้อง กับพระรัตนตรัยที่ยิ่งขึ้นไปอีก ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ทำให้ดีที่สุดอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องน่าสงสาร คือเราจะมีกัน แต่สักว่าพิธีรีตองเช่นทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็เป็นพิธีรีตองไปเสีย นี่ก็มีกันแต่ชื่อ ถ้ามีกันแต่ชื่อเสียแล้วมันก็ ไม่ช่วยป้องกันคุ้มครองอะไรได้การมีพระรัตนตรัยนี่มีทำไมกัน ก็มีเพื่อ ให้พระคุณของท่านคุ้มครอง ก็ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล นี่เป็นขั้นต้นที่สุด สำหรับคนที่ยังไม่รู้อะไร ยังอ่อนแอยังโง่เขลา แต่ว่าตั้งใจทำจริงๆก็มีพระคุณของพระรัตนตรัยคุ้มครอง ถ้าสูงขึ้นไปก็มีคุณของพระรัตนตรัยแท้จริงในตัวยิ่งขึ้นก็ดับทุกข์ได้ มันก็ยิ่ง ได้รับประโยชน์ <laughs> สูงยิ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวนี้เรากำลังมีกันแต่ชื่อแล้วผมก็ขอร้องว่าทุกคนมองดูเข้าไปในจิตใจของตน แล้วมันไม่มีพระรัตนตรัยเหลืออยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งมัน เต็มไปด้วยความรู้สึกอย่างอื่นโลเลหลอดและไม่มีความหมายแห่งพระรัตนตรัยเลยเพราะมัน ถือเสียว่าพูดด้วยปาก ครั้งในพิธีรีตองเสร็จแล้วมันก็พอแล้วอย่างนี้มันไม่ถูก ถ้าทำได้เพียงเท่านั้น พระรัตนตรัยก็ไม่คุ้มครองจริงเหมือนกัน ไม่คุ้มครองป้องกันอะไรได้แม้แต่จะคุ้มครองว่าแกอย่าเป็นคนโลเลหลาะแหละแม้เป็นพระเป็นเณร จะคุ้มครองเท่านี้ก็ไม่ได้ มันยังเป็นพระเป็นเณรที่โลเลหลาะแหละ พระรัตนตรัยก็มาคุ้มครองป้องกันในความโลเลหลาะแหละนี้ไม่ได้นะ หรือพระรัตนตรัยจะช่วยคุ้มครอง อย่าให้พวกแกเป็นทาสยาเสพติด อะไรก็ตามใจ นับตั้งแต่ บุหรี่เป็นต้นไปนี่มันคุ้มครองไม่ได้อย่าให้พวกแกแม้แต่เป็นอย่าเป็นทาสของยาเสพติด ยาเสพติดนี่มันไม่ใช่มีแต่เรื่องวัตถุอย่างนั้น สิ่งไรที่เราทำแล้วสนุกรู้สึกสนุกเราทำชอบทำมากขึ้นจนชินเป็นนิสัย ก็ต้องเรียกว่ายาเสพติด เช่นขี้อวด อย่างที่เขาเรียกว่าโม้หรือว่า อันนี้มันก็เป็นโรคเสพติดเป็นยาเสพติดสำหรับบางคนมันละไม่ได้ ขี้โกรธขี้โมโหขี้ดูถูกคนอื่น นี่มันเป็นเรื่องเป็นพระเป็นเณรที่เลวที่สุดแต่ถ้ามันเป็นยาเสพติดแล้วมันก็ละไม่ได้ นี่พระรัตนตรัยคุ้มครองคนนั้นให้ละยาเสพติดเหล่านี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีพระรัตนตรัยจริงๆ วิธีหนึ่งก็ว่าจะคุ้มครอง อย่าให้เป็นคนคด คนคดนี่จำไว้สักคำหนึ่งด้วยมันเป็นคำที่มีมาก เกี่ยวข้องกับบรรพชิต เป็นว่าคดแล้วมันก็ไม่ได้มันล่มละลาย ในภาษาบาลี มีคำว่าเสมอกันณสเมติ แปลว่าไม่เสมอกัน คือกายกับใจไม่เสมอกัน วาจากับใจไม่เสมอกัน หรือว่าใจไม่เสมอกันกับกายกับวาจาเป็นต้น ที่ไม่เสมอกันนั่นคือไม่ตรงกันไม่เท่ากัน ถ้าใจวาจากายวาจาใจมันเท่ากันมันก็คือ เหมือนกันมีอย่างเดียวกัน กายก็ตรงวาจาก็ตรงใจก็ตรง พอไม่เสมอกันมันก็คือคด ในที่นี้ ทำไมพระรัตนตรัยจึงไม่คุ้มครองเราพระเณรทั้งหลายให้เป็นคนตรงได้ ไอ้คดนี่ก็คด หลายอย่างคดโดยตรงก็มีคดโดยอ้อมก็มีคดโดยรู้สึกตัวแล้วแกล้งประชดก็มีนี่ยิ่งคดลึกคดหนักไปอีก มันเป็นเรื่องคดสองซ้อนสามซ้อนนะ ไม่ตรงก็ยังประชดอีกมันก็เลยสองคดสามคด มันหลายชั้นเข้ามาทำไมพระรัตนตรัย ช่วยป้องกันอย่าเป็นคนคดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่จริงต่อพระรัตนตรัยนั่นเอง ก็เลยเป็นผู้ทำอนาจารบ้างอเนสนาบ้างฆ่าเกียรติยศบ้าง ฆ่าเกียรติยศนี่หมายความว่า ทำท่าทาง เคร่งครัดอวดคนพอมีเกียรติให้เขานับถืออย่างนี้ก็มี หรือแม้ที่สุดจะพูดจาเทศปาฐกถาอะไรก็เหมือนกันมันเป็นเรื่องฆ่าเกียรติ ก็มี ในเมื่อไม่ได้ทำจริงทำตรงตามที่ปากว่าคือมันคด เมื่อตอนแรกๆผมมา ศึกษา บาลีอรรถกถาเนี่ยพบเรื่อง หนึ่งที่น่าหัวเรียกว่าเรื่องสุกรยักษ์ ในอรรถกถาของทีฆนิกาย อรรถกถาจารย์เอาเรื่องนี้มาเล่าไว้สำหรับเป็นตัวอย่างของผู้ที่มี กายวาจาใจไม่เสมอกัน สุกรยักษ์คือสัตว์ที่มีรูปร่าง ประหลาดที่สุด ข้างหนึ่งเป็นสุกรข้างหนึ่งเป็น วัวด้วย แล้วก็มีเขาเป็นวัวมีเสียงเป็นแพะนี่มันทำได้หลายอย่าง มันเป็นยักษ์ เขาใช้ไอ้ที่ทำได้หลายๆอย่างเนี่ย จับสัตว์อื่นกินเป็นอาหาร เห็นแพะมามันก็ซุ่มซ่อนตัวเสียทำเสียงแพะขึ้นมา แพะมาใกล้มันก็หนีไม่ทันมันจับกินเสียวัว เข้ามามันก็ซ่อนตัวเสียโผล่แต่หัวซึ่งมีเขาเป็นวัว วัวเข้ามาใกล้นี้ไม่ทันมันก็จับกินเสีย ถ้าหมูเข้ามามันเอาข้างซ้ายนะที่มันเป็นเหมือนกับหมูสอแสดงออกไปไอ้หมูมันคิดว่าหมูด้วยกันมันเข้ามาใกล้นี้ไม่ทันมันก็กินเสีย นี่เป็นเรื่องในอรรถกถา ยกมาไว้สำหรับ อธิบายความคด ของภิกษุ ผู้ มีความคด เพราะว่าพระรัตนตรัยไม่มีช่วยป้องกัน หรือคุ้มครองอย่าให้เกิด ความคดชนิดนั้น นี่เป็นตัวอย่างพอแล้วว่าถ้าเราไม่มีพระรัตนตรัยแท้จริงเป็นเครื่องคุ้มครองแล้วสิ่งเหล่านี้ มันก็ มีก็เกิดขึ้น เป็นอันตรายแก่ผู้นั้นและเป็นอันตรายแก่ผู้อื่น กระทั่งมันเป็นอันตรายแก่พระศาสนาเป็นส่วนรวม นี่คือข้อที่เราจะต้องพูดกัน ให้ไปนึกไปคิด ว่าเรากำลังมีพระรัตนตรัยกันอย่างไร ในระดับไหน แล้วก็กลัวให้มากถ้ามีกันในระดับ ที่สักแต่ว่าชื่อ สักแต่ว่าพิธีรีตอง มันจะค่อยกลายเป็น ความเสียหายอย่างที่ว่าเป็นคนโลเลเป็นทาสของสิ่งเสพติดเป็นคนไม่ตรงนี่เป็นต้น